ณ หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งในประเทศไทย
มีชาวนาชื่อลุงสมชาย เขาเป็นเกษตรกรที่ขยันขันแข็ง ปลูกข้าวในทุ่งกว้างมาตลอดหลายปี
แต่เช้าวันหนึ่ง ขณะที่ลุงสมชายเดินลงแปลงนากับภรรยา แล้วสังเกตเห็นใบข้าวมีรอยแห้งเป็นสีน้ำตาลตามขอบใบ แถมยังลามไปทั่วทั้งแปลง
ข้าวที่เคยเขียวสดใส กลับดูอ่อนแอ ลุงสมชายเริ่มวิตกกังวล
เอ๊ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับข้าวของเรา ทำไมถึงเป็นแบบนี้นะ
นั่นน่ะสิ ทำไม ข้าวเราถึงเป็นแบบนี้ล่ะพี่
พรุ่งนี้เราไปขอคำแนะนำจากหัวหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอกัน
เพราะไม่รู้จะแก้ปัญหาอย่างไร ลุงสมชายจึงตัดสินใจเดินทางไปสำนักงานเกษตรอำเภอ สถานที่ที่เกษตรกรในหมู่บ้านมักนึกถึงเมื่อเวลามีปัญหา เพราะที่นี่จะมีเจ้าหน้าที่เกษตรตำบล ผู้ที่เป็นเหมือนฮีโร่ของเกษตรกร ที่คอยยืนเคียงข้างพวกเขาในทุกปัญหา
สวัสดีครับหัวหน้า ไม่รู้ข้าวผมเป็นโรคอะไรครับ อยู่ๆก็มีอาการขอบใบแห้งแบบนี้
ลุงสมชายกล่าวด้วยความรู้สึกกังวลใจ และได้เล่าถึงอาการและการจัดการเบื้องต้นที่ได้ทำไปแล้วให้เจ้าหน้าที่ฟัง
เมื่อฟังเรื่องราวจบเกษตรตำบลสาวได้พูดขึ้นว่า
อาการแบบนี้ ข้าวน่าจะเป็นโรคขอบใบแห้งค่ะ
เดี๋ยวหนูขอลงพื้นที่ไปดูที่แปลงนา แล้วเราจะหาทางช่วยกัน
จากนั้นทุกคนก็ได้เดินทางไปที่นาของลุงสมชาย
เมื่อเดินทางมาถึง เกษตรตำบลได้เห็นสภาพของต้นข้าวด้วยตาตนเอง ก็ได้พูดขึ้นว่า
ข้าวลุงเป็นโรคขอบใบแห้งจริง ๆ ด้วยค่ะ
แล้วผมจะทำยังไงดีครับหัวหน้า
ปัญหานี้แก้ได้ค่ะ แต่เราควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเพิ่มเติม เดี๋ยวหนูจะพาไปที่ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืชนะคะ
ที่ศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืช ลุงสมชายได้เจอกับนักวิชาการส่งเสริมการเกษตร ทีมงานผู้เชี่ยวชาญด้านโรคแมลงศัตรูพืช
สวัสดีครับ ลุงสมชาย วันนี้มาติดต่อขอรับบริการอะไรดีครับ
ลุงสมชายได้เล่าปัญหาให้นักวิชาการฟัง เจ้าหน้าที่ได้ฟังปัญหาอย่างตั้งใจ พร้อมกับอธิบายว่า
โรคขอบใบแห้งเกิดจากเชื้อแบคทีเรีย มักระบาดเมื่อฝนตกหนักหรือมีน้ำค้าง ใบข้าวเริ่มแสดงอาการ ใบแห้งเป็นแถบยาว จากปลายใบเข้ามาหาโคนใบ เวลามีฝนหรือความชื้นสูง อาจเห็นหยดน้ำสีเหลืองนวล เป็นน้ำคัดหลั่งของเชื้อแบคทีเรีย ข้าวที่เป็นโรคนี้จะโตไม่เต็มที่ ทำให้การสร้างรวงและเมล็ดไม่สมบูรณ์ ส่งผลให้ผลผลิตลดลง แต่เรามีวิธีจัดการได้โดยใช้การควบคุมโรคแบบผสมผสาน ไอ พี เอ็ม
ไอ พี เอ็ม คือแนวทางการจัดการศัตรูพืช ที่เน้นการใช้หลายวิธีผสมผสานกันอย่างเหมาะสม เพื่อลดความเสียหายจากโรค แมลง วัชพืช และสัตว์ศัตรูพืช โดยคำนึงถึงความปลอดภัยต่อเกษตรกร ผู้บริโภค และสิ่งแวดล้อม
โดยยึดหลักการสำคัญ ตั้งแต่การสำรวจและเฝ้าระวัง เกษตรกรควรสำรวจแปลงนาเป็นประจำ เพื่อตรวจหาอาการผิดปกติเบื้องต้น และรายงานต่อเจ้าหน้าที่ทราบ เพื่อจะได้ช่วยกันแก้ปัญหาได้ทันสถานการณ์
หรือใช้หลักการการป้องกันก่อนเกิดปัญหา โดยการใช้วิธีเขตกรรม เช่น การใช้เมล็ดพันธุ์ต้านทาน การใช้เมล็ดพันธุ์สะอาด ไม่ปลูกข้าวหนาแน่นเกินไป
มีการบริหารจัดการน้ำอย่างเหมาะสม เช่น ปรับระดับคันนาและทางน้ำให้ดี เว้นช่วงปล่อยน้ำแห้งสลับขัง หลีกเลี่ยงน้ำจากแปลงที่เป็นโรค ไหลผ่านมาสู่แปลงปกติ และมีการควบคุมระดับน้ำตามระยะการเจริญของต้นข้าว
การใช้ชีววิธี โดยการส่งเสริมการใช้จุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์เพื่อยับยั้งเชื้อสาเหตุของโรค เช่นการใช้เชื้อแบคทีเรียบาซิลลัสซับทิลิส หรือ บี เอส ควบคุมโรคพืชที่มีสาเหตุจากเชื้อราและเชื้อแบคทีเรีย เช่น โรคขอบใบแห้งในข้าว โรคเหี่ยว โรคเน่าคอรวง โรครากเน่าโคนเน่า นอกจากนี้เชื้อ บี เอส สามารถนำไปใช้กับพืชได้ทุกชนิด มีวิธีการใช้ที่หลากหลาย เช่นนำไปผสมน้ำฉีดพ่นทางใบ คลุกเมล็ดพันธุ์ก่อนปลูก รองก้นหลุม รดโคนต้น เพื่อป้องกันและควบคุมโรคพืช
วิธีสุดท้าย หากจำเป็นต้องใช้สารเคมี ให้ใช้สารป้องกันกำจัดโรคพืชที่แนะนำ โดยอ่านฉลากอย่างละเอียด และปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัด โดยสารเคมีที่มีประสิทธิภาพควบคุมโรคขอบใบแห้งได้แก่ กลุ่มสารประกอบทองแดง เช่น คอปเปอร์ออกซิคลอไรด์ คอปเปอร์ไฮดรอกไซด์ และกลุ่มยาปฏิชีวนะ เช่น สเตรปโตไมซิน เตตราไซคลิน ออกซิเตตราไซคลิน แต่ควรใช้อย่างระมัดระวัง และเป็นทางเลือกสุดท้าย เพื่อความปลอดภัยและความยั่งยืนครับ
ผ่านไปสองสัปดาห์ หลังจากได้ปฏิบัติตามคำแนะนำของนักวิชาการ ข้าวก็เริ่มฟื้นตัว มีสีเขียวสดใสกลับคืนมา ลุงสมชายยิ้มกว้างด้วยความโล่งใจ
ขอบคุณทุกคนมากเลยครับ ที่ไม่เพียงแค่แนะนำวิธีการจัดการที่ถูกวิธี แต่ยังมาช่วยแก้ปัญหาให้ผมถึงแปลงนา
ด้วยความยินดีครับ เพราะหน้าที่ของพวกเราชาวกรมส่งเสริมการเกษตร คือการอยู่เคียงข้างเกษตรกรเสมอครับ
Okay, let's go.
คลิปนี้เหมือนต้นไม้ กดไลค์คือใส่ปุ๋ยหัวใจ
Okay, let's go.
กดแชร์คือรดน้ำเพื่อมิตรภาพ รักกันอย่าปล่อยให้ต้นไม้ต้นนี้แห้งเหี่ยวตายนะครับ